บ่
วัดพุทธบ่
ครับเพิ่นมาจากไชยวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่เพ็งเนี่ยท่านเป็นไม่ใช่คนพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ไม่คนไชยวานอำเภอไชยวาน
แล้วผม
เป็นกำนัน
มีคนเล่าผมฟังว่าท่านมองเห็นอนาคตเหรอฮะเห็นทำนายได้อะไรจริงจริงไหมฮะลุงฮะ
ได้
เฮ้ย
ได้แล้วพวกแกมองตอนนั้นตอนนั้นทองทองหาย
ครับ
ก็ไปให้แกดูให้
ตอนนั้นลุงอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปี
ลุงถ้าของหายนี่เขาจะไปหาหลวงปู่เพ็งกันเหรอครับวัดนาข่านี่นะ
ใช่
ลุงแล้วจริงไหมลูกศิษย์ทางกรุงเทพนี่นับถือท่านมากเลยสมัยก่อนเนี่ย
อืม
คนมาทั่วสารทิศมาหาปู่เพ็งนี่จริงไหม
ใช่ไอ้นั้นก็มาเลย
ใครมา
ลูกพระเจ้าแผ่นดินไปชื่ออะไรเนาะมา ตอนนั้น
เออ
ตอนนั้นวัดยังไม่เจริญเท่าไหร่หรอกเขามา
เป็นผู้ชายผู้หญิงเหรอฮะ
ผู้หญิง
อ๋อมาใช่ไหมฮะ
น้องชีรพวงศ์มาชีรพวงศ์มา
เสด็จมา
มาเสด็จมา
แล้วผู้วงผู้ว่าอุดรเสียในอุดรมาไหม
มา
มากันหมดเลยเหรอฮะ
โอ้ยหมดรู้จักหลวงพ่อเพ็งดีตอนนั้นแกดังเลย
ครับ
หลวงพ่อเพ็งดัง
แล้วพอท่านสิ้นไปนี่เงียบเลยเหรอฮะทีนี้วัด
เนี่ยไม่มี ไม่มีใครมาแทนเพิ่นได้เลยไม่มีใครมานั้นเลย
ปู่เพ็งนี่คนทั้งหนองหานนี่รักท่านมากไหมฮะ
มากเลยเคารพ เคารพที่สุดเลยล่ะเป็นองค์ที่ว่าดังในอำเภอหนองหานเลยล่ะดังไปทั่วเลยล่ะหลวงพ่อเพ็งเนี่ย
โอ้โห โอ้โหอัศจรรย์อัศจรรย์ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะปู่เพ็ง
วันนี้ ตอนนั้นเป็นวัดร้างนะที่แกมาอยู่นี่เป็นป่าช้าเก่าร้างโลกเลยทีนี้แกมาจากแกบวชแล้วแกมาจากไอ้ไชยวาน แกมาเดินแกมาปักกลดอยู่นี้แกเลยว่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ปุ๊บแกก็เริ่ม คนก็เริ่มรู้จักแล้วก็ ทำวัดขึ้นไปดูวัดเดี๋ยวนี้ก็มียังอยู่
เขาบอกว่าก่อนจะเป็นวัดเนี่ยไม่มีใครไปสามารถสร้างวัดได้จริงไหมฮะ
ไม่ไม่มีใครอยู่ได้เลยไม่มีพระองค์ไหนไปอยู่ได้เลย
โอ้โห
ตรงนี้มันแรงเขาว่ามันแรง
ครับ